สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์เรื่อง การเปลี่ยนหน้า Facebook Fanpage เวอร์ชันใหม่ กลับไปเป็นเวอร์ชันคลาสสิก ต้องทำในหน้าเว็บแบบคอมพิวเตอร์ PC ครับ หัวข้อนี้นะครับ เปลี่ยนกลับไปใช้เพจแบบคลาสสิกนะครับ เมื่อคลิกปุ๊บก็กลับไปปั๊บนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเปลี่ยนจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเปลี่ยนกลับไป ต้องย้อนกลับไปครับ คลิกรูปโปรไฟล์ คิดอะไรไม่ออกให้คลิกรูปโปรไฟล์นะ นี่ แล้วคลิกสลับไประหว่างโปรไฟล์ Facebook กับโปรไฟล์แฟนเพจหลายคนก็เริ่มงงแล้ว เดี๋ยวคลิก เดี๋ยวผมจะกลับไปในฐานะ Facebook โปรไฟล์ก่อนนะ ผมอยู่ในหน้า Facebook โปรไฟล์คลิกปุ่ม Home ครับ เราต้องเริ่มต้นจากเฟซเข้ามาในหน้าเฟซสลับไปที่หน้าเฟซส่วนตัวก่อนนะ เดี๋ยวจะงงครับ จากนั้นไปที่หัวข้อเพจครับ รูปธงครับ คุณจะเห็นเพจที่เขาเปลี่ยนเป็นเพจโปรไฟล์ให้คุณ และเพจที่คุณสร้างอื่นๆ ก็จะไล่เรียงกันลงไปนะครับ เพจโปรไฟล์ที่คุณจะเปลี่ยนเป็นเพจแบบคลาสสิก คุณต้องคลิกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าเข้าไปใช้งานในฐานะคำว่าเปลี่ยนเลยแต่ยังไม่เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ ให้คุณเปลี่ยนเข้าไปใช้งานในฐานะเพจโปรไฟล์ก่อน จึงจะสามารถเปลี่ยนเวอร์ชันได้ ผมอยู่ในเพจโปรไฟล์เข้ามาจัดการ เหมือนกับตอนแรกที่ผมโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า เมื่อเข้ามาจัดการแล้ว จากนั้นคุณก็แค่คลิก 3 จุดปุ่มจัดการเข้ามาจัดการก่อนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปส่องแล้วคุณไปคลิก 3 จุด เดี๋ยวจะหาไม่เจอไอ้เปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนกลับไปใช้เพจแบบคลาสสิกจะหาไม่เจอ ต้องย้อนกลับไปดูดีๆนะครับ เอ๊ะทำไมทำตามคลิปแล้วมันหาปุ่มเปลี่ยนไปใช้เพจคลาสสิกไม่เจอ ก็เพราะว่าคุณยังไม่เข้ามาไงครับ ต้องเริ่มไล่เรียงเปลี่ยนไปใช้เพจแบบคลาสสิกดูนะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ก็ติ๊กฉันเข้าใจแล้ว เนื้อหาที่คุณแชร์ blah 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 ก็จะไม่สามารถย้ายกลับไปเป็นเวอร์ชันคลาสสิกตามคุณไปไอ้เนื้อหาโพสต์ต่างๆนะ ก็ช่างมันเถอะนะ ก็คลิกดำเนินการ ดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อ กดเปลี่ยนกลับได้เลยครับ ก็จะกลายเป็นเพจแบบคลาสสิก เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาทันทีนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้ก็ refresh กดคลิกปุ่ม Home ครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่หน้าเพจ แล้วเขาจะเปลี่ยนนะ นี่ไงครับ เปลี่ยนกลับมาเป็นเพจคลาสสิกแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับ มันค้างแล้วยังกลายเป็นเพจเวอร์ชั่นใหม่อยู่ ก็ลองคลิกตามที่ผมแนะนำนะครับ คลิกปุ่ม Home คลิก Refresh กลับเข้ามาใช้ใหม่ เข้าๆออกๆครับ เดี๋ยวมันก็ภายในวันเดียวเลยนะครับ เมื่อตะกี้ผมขอปุ๊บก็ได้กลับมาปั๊บครับ เป็นเพจแบบคลาสสิกครับ นี่ไงมีปุ่มโพสต์นะครับ ไม่มีการติดตาม ไม่ใช่เพจโปรไฟล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วทีนี้จะไปใช้เพจ เวอร์ชั่นใหม่ไม่ได้นะครับ ช่วงท้ายแถมให้นะครับว่า ทำไมต้องใช้เพจคลาสสิกก็เพราะร้านกาแฟร้านต่างๆ ที่ต้องการจุดเช็คอินเนี่ย จะต้องใช้เพจแบบคลาสสิกเท่านั้นมันจึงจะกระตุ้นได้ ถ้าคุณใช้เพจเวอร์ชั่นใหม่ มันไม่สามารถกระตุ้นจุดเช็คอินได้ มันก็มีปุ่มตรงนี้ครับ แก้ไขเพจ คล้ายๆกันนะครับ เข้าไปแล้วก็ น่าจะอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับครับ ก็สามารถใส่ที่อยู่นู่นนั่นนี่ได้เหมือนกับเพจคลาสสิกแต่ไม่สามารถกระตุ้นได้ เพราะเพจเวอร์ชันคลาสสิกเนี่ย ใช้มือถือส่อง ใช้เฟซของเพื่อนเฟซแฟนใครก็แล้วแต่เข้ามาส่องที่ไม่ใช่แอดมินนะครับ มันสามารถ ใช้มือถือ เขาเรียกว่าเช็คอินหน้าเพจเพื่อกระตุ้นอย่างอื่นครับ เข้าไปช่วยตอบเป็น Facebook Editor ในการบอกว่าเพจนี้มีสถานที่อยู่จริงต่างๆ คือมันใช้ได้ มันกระตุ้นได้เฉพาะเพจคลาสสิก ถ้าเป็นเพจเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เหมือนเมื่อตะกี้เพจโปรไฟล์เนี่ย ไม่สามารถกระตุ้นใดๆได้จุดเช็คอิน คือขึ้นตามยถากรรมนะครับ ดังนั้นใครที่ เป็นร้านอาหารร้านกาแฟโรงแรมที่พักและร้านอื่นๆ ขายสินค้าต่างๆ อยากจะมีจุดเช็คอินติดต่อด่วนนะครับ เบอร์โทรมุมซ้ายหน้าจอก่อนอื่นก็ต้องกลับให้คุณดูคลิปนี้ไปเปลี่ยน เพจของคุณเนี่ยเพจที่เป็นเพจ เวอร์ชั่นใหม่ให้กลายเป็นคลาสสิกก่อนนะครับ ทำตามคลิปดูย้อนก่อนจะติดต่อเข้ามานะครับ ผมไม่รับทำเพจเวอร์ชั่นใหม่ ให้มีจุดเช็คอินนะครับ มันทำไม่ได้ จะต้องใช้เพจแบบคลาสสิกแบบนี้เท่านั้นนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ